โอเคครับผมในการตั้งค่าแชทบอทเบื้องต้นแบบยังไม่ใช่ตัว AI นะครับ เป็นแชทบอทตาม keyword เนี่ยสามารถทำตามนี้ได้เลย อันดับแรกเนี่ยมาตรงคำว่าแอปฮะ แล้วก็มาที่ตรงแชทบอทสำหรับ LINE นะฮะแล้วก็มาดูที่ จัดการเพจของคุณก่อน ก็เราจะเห็นเพจที่เราเชื่อมมา ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเชื่อมแชทบอทเข้ากับอันไหนเนี่ย เราก็สามารถคลิกเข้าไปที่เพจนั้น แล้วก็ไปเชื่อมได้เลย ซึ่งแชทบอทเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับ ตามที่เราตั้งไว้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสอนตั้งค่าแชทบอทเบื้องต้นก่อน ก็ในการตั้งค่าแชทบอทนะครับ อันดับแรกเนี่ยก็มาที่เดิมเนาะ มาตรงแชทบอทสำหรับไลน์แล้วก็มาตรงที่คำว่าจัดการแชทบอทของคุณตรงเนี้ยครับ เสร็จแล้วให้มาคลิกที่คำว่าบอทใหม่ มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้มาเนาะ สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็ง่ายมากเลย อันดับแรกเนี่ยตั้งชื่อบอทก่อนเนี่ย เพราะว่าถ้าไม่ตั้งชื่อบอทมันจะกด save ไม่ได้ ผมตั้งเป็น ทดสอบบอทแล้วกันฮะ ทดสอบบอท1โอเค แล้วก็ สามารถตั้งค่าบอทได้โดยการเนี่ยฮะกดตรงคำว่าองค์ประกอบเนี่ย แล้วก็เอาเงื่อนไขต่างๆเนี่ยมาใส่ เช่นถ้าเกิดว่า สมมติลูกค้าเข้ามา แล้วเราอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยสามารถกดเลือก choice อะไรก็ได้เนี่ย ให้เอาลากปุ่มเนี่ยมาวางก็ได้ครับผม เอาลากปุ่มมาวาง แล้วก็เชื่อมตรงเนี้ยฮะมาใส่ คลิกที่ปุ่มตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็แก้ไขปุ่มว่า โอเค เวลาลูกค้าทักเข้ามาเนี่ยอยากจะให้มันขึ้นคำว่าอะไร สมมุติว่าผม ให้มันขึ้นคำว่าสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ลูกค้าต้องการอะไรเหรอครับ โอเค สมมุติว่าอันแรกเนี่ยเราจะมีปุ่มที่คลิกว่า ต้องการ ข้อมูล เพิ่มเติม อุ้ย ผมเผลอลบปุ่ม เอาใหม่ ต้องการ ข้อมูล เพิ่มเติม แล้วก็ปุ่มที่2เนี่ย ให้ใส่คำว่า มีสินค้าอะไรบ้าง โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ หลังจากที่เราเซตตั้งค่าปุ่มไว้แล้วเนี่ย จะตั้งมากกว่า2ปุ่มก็ได้นะฮะ ก็กดที่คำว่าบันทึก ทีนี้เวลาลูกค้าเข้ามา แล้วก็ พิมพ์อะไรสักอย่างเข้ามาหาเราเนี่ย มันจะขึ้นคำว่าสวัสดีครับ ลูกค้าต้องการอะไรเหรอครับ แล้วก็จะมีปุ่มให้ลูกค้าเลือกว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่ามีสินค้าอะไรบ้าง ถ้าเกิดว่า ลูกค้ากดอันใดอันหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็เอามาต่อได้เลยฮะ สมมุติว่าอันนี้ผมไม่ได้ตั้งยาวนะฮะ ตั้งเป็นตัวอย่างไว้ก่อน ถ้าเกิดว่าจะเอาปุ่มมาใส่เพิ่มเนี่ยว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติม และคิดว่าต้องการข้อมูลด้านไหนเนี่ย ก็เอาปุ่มเนี่ยมาใส่อีกครั้งหนึ่งก็ได้ แต่ว่าอันเนี้ยผมทำเป็นตัวอย่างก็เลยทำไม่ยาวนะฮะ ก็เอาเป็นสักข้อความแล้วกัน ถ้าสมมติลูกค้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยคลิก แล้วก็ลากมาใส่ตรงนี้ก่อน แล้วก็ เราก็เปลี่ยนถ้าลูกค้าคลิกคำนี้ให้ตอบเป็น ได้เลยครับ เดี๋ยวแอดมิน ส่งข้อมูล เพิ่มเติมให้นะครับ สมมติว่าเป็นคำนี้แล้วก็ ถ้าเกิดว่า ลูกค้าถามว่ามีสินค้าอะไรบ้างอันนี้เดี๋ยวลบไปก่อน โอเคถ้าลูกค้าถามว่ามีสินค้าอะไรบ้างเนี่ยก็ให้ตอบเป็น เอาตอบมาเป็น ตอบเป็นอันนี้แล้วกันฮะปุ่มเป็นปุ่มแล้วก็ สมมติว่า เรา ขายพวก อาหารแมวแล้วกันขายพวกสินค้าแมวก็ ตอนนี้มี สินค้า เกี่ยวกับ แมวนะครับ ลูกค้า สนใจ เป็น สินค้า ประเภทไหน ดีครับ แล้วก็โอ้ไม่อันแรกก็สมมุติว่าเป็นอาหารแมว อันที่สองเนี่ยสมมุติว่าเป็น ขนมแมว อันที่สามเนี่ยก็ สมมุติว่าเป็น ของเล่นแมว ประมาณนี้กดบันทึกเสร็จแล้วก็เอาอันนี้มาใส่ก็ประมาณนี้ในการตั้งค่าบอทเนี่ยเบื้องต้นมันจะมีอยู่เท่านี้เลยฮะก็อันดับแรก ตั้งชื่ออันดับที่2ก็ตั้งค่าบอทอันดับที่3เนี่ยให้เรามากดที่คำว่าบันทึก ปุ่มเป้าหมายเดี๋ยวนะฮะ ปุ่มที่มีเป้าหมายองค์ประกอบมีลิงก์อ๋อ โอเค ถ้าเราตั้งเป็นองค์ประกอบเนาะไอ้ตรงปุ่มเนี่ยถ้าเราตั้งเป็นองค์ประกอบเนี่ย ให้ จริงๆมันจะต้องมีตัวลิงก์ อีกขั้นหนึ่งแต่ว่า ผมไม่อยากจะทำเป็นตัวลิงก์แล้วอะ ไม่งั้นมันจะนาน สมมุติว่าเป็นอันนี้แล้วกันเนาะ3อัน สมมติให้มันตอบว่าได้เลยครับเดี๋ยว ประมาณนี้ โอเค โอเคแล้วก็กดบันทึกเรียบร้อยฮะ ก็หลังจากกดบันทึกเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำต่อไปโอเคอันนี้หลังจากบันทึกมันก็จะกดเปิดแล้วนะฮะสิ่งที่เราต้องทำต่อไปเนี่ยเราต้องมาดูตรงนี้ต่อฮะกลับไปที่ LINE แล้วก็กดที่คำว่าการตอบกลับด่วนเพราะว่า ในการ หลังจากที่เราตั้งค่าบอทอะไรเสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องเอาบอทที่เราสร้างไว้เนี่ยไปใส่ในหมวดหมู่ก่อน ถึงจะเอาไปเชื่อมในส่วนของ Line Official ได้ ก็อันดับแรกเนี่ยก็ มาตรงที่คำว่าการตอบกลับด่วนแล้วก็ตั้งค่า keyword ฮะ ตั้งค่า keyword เนี่ยให้กดที่ตรงนี้นะครับ อันดับแรกคือการตอบกลับ ไม่สิ เรามากดที่ keyword ก่อนก็ สมมติว่าเราเอา keyword เป็นคำว่า สวัสดีครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ มากดที่คำว่าเนี่ยฮะการตอบกลับ แล้วก็ กดที่คำว่าตัวเลือกบอท พอกดที่ตัวเลือกบอทเสร็จแล้วเนี่ย มันจะให้เราเลือกบอทที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ ซึ่งบอทที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้เราตั้งชื่อว่าทดสอบบอท1ก็กดที่ตรงนี้ฮะ เสร็จแล้วก็ เอาเป็นอยู่ในหมวดหมู่ ทดสอบ2ก็มันจะอยู่ในหมวดเราต้องติ๊กว่าให้อยู่ในหมวดหมู่ไหนก็ได้เดี๋ยวผม ตั้งหมวดหมู่ใหม่เลยดีกว่า หมวดหมู่ใหม่โอเคแล้วก็บันทึกหมวดหมู่แล้วก็จะให้มันอยู่ที่คำว่าหมวดหมู่ใหม่สำหรับบอทตัวนี้แล้วก็กดบันทึก เรียบร้อยครับผมอันเนี้ยคือเรียบร้อยแล้วก็ เรากลับมาที่หน้าไลน์เหมือนเดิมครับอันเนี้ยผมเชื่อม เพจเนี่ยในส่วนของ LINE ที่เอาไว้ทดสอบนะฮะ Yadeep for Test ก็อันเนี้ยผมยังไม่ได้เชื่อมบอทอะไรเลยก็ เดี๋ยวผมเช็คก่อน โอเคผมไม่ได้เชื่อมบอทอะไรเลยเพราะงั้นเวลาที่ผม พิมพ์อะไรสักอย่างไปเนี่ยมันจะยังไม่ขึ้น แบบเนี้ย มันจะยังไม่ขึ้นเลย ก็มาดูได้ฮะอันนี้เรามากดที่คำว่าการสนทนาได้นะครับมันก็จะขึ้นว่าโอเคมีแชทใหม่มาแล้วเราก็สามารถตอบกับ แชทเนี่ยตรงนี้ได้เลย ว่าไงครับ นี่ฮะ โอเคต้องกดส่งตรงนี้ แล้วข้อความเนี่ยมันก็จะเด้งมา นี่ว่าไงครับประมาณนี้ครับผมก็โอเค เดี๋ยวเรากลับไปทดสอบบอทก็คือไปเชื่อมบอทเมื่อกี้เราตั้งค่าบอทเสร็จแล้วอะไรหมดแล้วเนี่ยให้มากดที่คำว่า ให้มากดที่ Line OA ที่เราอยากจะใช้บอทเนี่ยพอกดตรงนี้ปุ๊บให้เราเลือกบอทที่เราตั้งไว้เมื่อกี้เราตั้งบอทไว้คำว่าหมวดหมู่ใหม่แล้วมากดติ๊กตรงนี้ เสร็จแล้วมาก็มากดเปิดตรงนี้มันจะขึ้นอย่างเงี้ยไม่ต้องใส่ใจนะฮะก็ประมาณนี้เลยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดบันทึก เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เวลาที่เราพิมพ์คำว่าสวัสดีครับเข้าไปเนี่ย มันก็จะขึ้นแบบนี้ฮะ เนี่ยฮะ มันก็จะขึ้นตามที่เราตั้งไว้ เมื่อกี้เราตั้งไว้ว่ายังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูสักครู่ก่อนนะฮะ ทดสอบบอท ทดสอบบอท1โอเค เราตั้งไว้ประมาณนี้ ก็อันดับแรกเนี่ยให้มันขึ้นว่าสวัสดีครับ ลูกค้าต้องการอะไรเหรอครับ ถ้าสมมติว่า ผมคลิกที่คำว่ามีสินค้าอะไรบ้างเนี่ย คลิกแล้วมันต้องรอสักแป๊บหนึ่งก่อนนะฮะ มันก็จะขึ้นว่าตอนนี้มีสินค้าเกี่ยวกับแมวนะครับเนี่ยตามที่เราตั้งไว้เลยฮะ แล้วพอเราคลิกตรงไหนสักอย่างไปเนี่ย สมมติว่าผมคลิกของเล่นแมว มันก็จะต้องตอบว่าได้เลยครับ ตามที่เราตั้งไว้ประมาณนี้ฮะ ก็อันเนี้ยมันเป็นตัวอย่าง การตั้งค่าเบื้องต้นนะครับผมก็สามารถ ลองไปตั้งค่าดูได้เลย แล้วก็ Line OA Line นึงเนี่ยสามารถตั้งค่าบอท สามารถมีบอทได้หลายประเภทได้หลายแบบตามที่เราตั้งไว้เลยฮะ อย่างเช่น บอทเนี่ยเป็นบอททักทายเนาะคำว่าสวัสดีเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกค้าถามราคาเนี่ยก็ตั้งบอทอีกตัวหนึ่งก็ได้ว่า ราคาเท่าไหร่ครับ ก็ ค่อยตั้งให้มันตอบแบบนั้นก็ได้ฮะ แล้วก็เหมือนเดิมสามารถ แชทกับลูกค้าเนี่ยผ่านหน้าตรงนี้ได้เลย ประมาณนี้ฮะ ก็สามารถส่งรูปได้นะฮะ ส่วนไอ้คำตอบของเราเนี่ยมันเป็นคำตอบที่เราตั้งมาจากบอทเพราะงั้นตรงเนี้ยไม่ต้องไปใส่ใจนะฮะ แต่ว่าสามารถส่งรูปอะไรได้ปกติเลยประมาณนี้ ก็ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามได้ครับ โอเค